สมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AUE ที่ส่งผลดีต่อระบบหัวใจ หนึ่ง ผงกาแฟอาราบิก้า ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ สอง สารสกัดชาเขียว ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ สาม ลูทีน ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ สี่ โคเอนไซม์คิวเทน ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยให้อาการของภาวะหัวใจล้มเหลวดีขึ้น ห้า สารสกัดบิลเบอรี่ ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ หก สารสกัดจากแอปเปิล ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เจ็ด สารสกัดขมิ้นชัน ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ แปด โปรตีนจากถั่วดาวอินคา ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ เก้า สารสกัดทับทิม ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ สิบ สารสกัดงาดำ ช่วยบำรุงหัวใจ สิบเอ็ด ผงพุทราจีน ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยบำรุงหัวใจ สิบสอง ผงบัวบก ช่วยบำรุงหัวใจ สิบสาม สารสกัดส้มแขก ป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลว สิบสี่ วิตามิน บี สิบสอง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ สิบห้า ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ สนับสนุนสุขภาพของหัวใจ และหลอดเลือดโดยรวม สิบหก ไลโคปีน ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจ สิบเจ็ด สารสกัดข้าว ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสมุนไพรและสารสกัดพรีเมียมที่กับแน่นอยู่ในกาแฟ AUE แก้วโปรดของคุณ กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟ